Here we are again. Here we are
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานลูกเสือคริสเตียนอีกครั้ง และวันนี้เราจะมาดู สิบ หลักการที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ แล้วเจอกันหลังจากจบ intro นะครับ
Can build a strong team. So see you after the
หลักการในวิดีโอนี้ผมจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ โดยส่วนแรกจะเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างผู้นำทีม สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ในชีวิตในคริสตจักรก็คือ คุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ และหลังจากนั้นไม่นาน คุณจะเริ่มมองออกว่าความสัมพันธ์มีหลากหลายรูปแบบ มีบางความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของมิตรภาพที่แท้จริง แต่บางความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องงานเท่านั้นซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นได้แม้แต่ในคริสตจักรเอง
I moved from church to church, from
ผมเคยย้ายจากคริสตจักรหนึ่งไปอีกคริสตจักรหนึ่ง และผมก็มีเพื่อนบางคนที่ผมเคยคิดว่าเราสนิทกันมาก เพราะเราได้รับใช้ร่วมกันทุกสัปดาห์และสร้างอาณาจักรของพระเจ้าร่วมกัน แต่พอผมย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง ผมกลับพบว่าเราไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย แต่ก็มีเพื่อนบางคนที่แม้ไม่ได้สนิทกันมาก แต่เรายังคงติดต่อกันอยู่ และมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น
And let me tell you one thing. My best
และขอให้ผมบอกคุณสักอย่างนะครับ มิตรภาพที่ดีที่สุดและแข็งแรงที่สุดที่ผมเคยสร้างขึ้นมา ล้วนเกิดจากลูกเสือคริสเตียนทั้งนั้น เพราะลูกเสือคริสเตียนเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้นและดีงาม
A good friendship, good
เรามาดูกันว่าเราจะสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีในลูกเสือคริสเตียนได้อย่างไร ข้อแรกก็คือ คุณต้องมีข้อตกลงของทีมร่วมกัน หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ต้องมีข้อตกลงของทีมด้วยเหรอ เราไม่ได้ทำงานในออฟฟิศซะหน่อย แต่จริงๆแล้วในคริสตจักรเองก็ควรมีข้อตกลงทีมเหมือนกันนะครับ ถ้าทีมของคุณยังไม่เคยทำเวิร์กช็อปเพื่อสร้างข้อตกลงของทีม ตอนนี้ได้มีวิดีโอแยกไว้ให้แล้วครับ ลองไปดูแล้วทำข้อตกลงนี้ให้เรียบร้อย เพราะว่ามันสำคัญจริงๆ มันจะช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่าผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่ ดังนั้นตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติมมากนะครับ
Deeper anyway. So the second thing, the second
ข้อสองก็คือการสร้างวัฒนธรรมของการทำ feedback ที่ดี อันนี้ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมก็มีวิดีโอแยกไว้อีกเหมือนกัน feedback เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในทีม เราต้องมีบรรยากาศที่พูดคุยกันได้อย่างเปิดใจ ให้ feedback กันได้โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้สึกเสียใจหรือโดนตำหนิ แต่กลับรู้สึกขอบคุณ เพราะเข้าใจว่า feedback นี้มาจากความหวังดี อยากให้ทีมพัฒนาและเติบโตร่วมกัน เพื่อสร้างอาณาจักรของพระเจ้า และช่วยกันทำให้ทุกคนดีขึ้นไปพร้อมๆกัน
All getting better. Number three, and you know what is coming now? What is the
ที่สาม ผมว่าหลายคนน่าจะเดาได้ก็คือเรื่องวิสัยทัศน์นั่นเอง ผมหวังว่าทุกคนจะได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ วิสัยทัศน์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้นำทีมและผู้นำในกลุ่มลูกเสือคริสเตียน เพราะมันจะทำให้ทีมของคุณเดินไปในทิศทางเดียวกัน รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนและพูดตรงกันว่านี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังมุ่งไป ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ดูวิดีโอเรื่องนี้ คุณต้องย้อนกลับไปดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะทำการบ้านมาก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับ
Okay, this part. Okay, let's come to point number four. Number four.
โอเค ตอนนี้เรามาถึงข้อที่สี่กันแล้วนะครับ คุณรู้ไหม ไม่มีวิดีโอเกี่ยวกับข้อที่สี่นี้นะ แต่ผมอยากจะแบ่งปันความคิดเห็นให้ฟัง ก็คือการทำให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณรู้ไหมครับ ว่ามีบางคนในทีมที่มีความสามารถมาก และสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตนเอง บางครั้งพวกเขาก็อาจจะชอบทำทุกอย่างเอง แต่ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการเป็นผู้นำและกำลังรับฟังอยู่ ผมขออย่างหนึ่งนะครับ คือให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนในการทำงานร่วมกันนะครับ
I will also say I could handle a lot of things, a lot of things.
โดยทั่วไปแล้วผมก็สามารถจัดการหลาย ๆ อย่างได้ด้วยตนเอง แต่ผมต้องตัดสินใจด้วยว่าผมจะมอบหมายงานบางอย่างให้กับคนอื่น แม้ว่าบางครั้งมันจะต้องใช้เวลามากในการอธิบายงานให้คนอื่นเข้าใจ หรือบางครั้งผมอาจจะได้รับงานกลับมาที่ไม่ตรงตามคาดหวังไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สำคัญมาก ๆ ที่จะมอบหมายงานให้กับคนอื่น เพราะเขาจะได้เติบโตไปด้วยกัน และการเติบโตคือส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ผมอยากให้ทีมรู้สึกว่า ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้นะ ฉันก็สามารถสร้างสิ่งต่างๆได้ ฉันสามารถนำไอเดียของตัวเองมานำเสนอได้ และไม่ใช่แค่ตามทำตามผู้บัญชาการอย่างเดียวเท่านั้น แต่ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำเอาท์โพสต์นี้
They say like, oh, but they say like,
คุณเป็นผู้บัญชาการและคิดว่า โอ้ มีหลายเรื่องที่ฉันไม่อยากให้คนอื่นทำ ให้ผมแนะนำไอเดียสักอย่างนะครับ มีหลายเรื่องที่เราสามารถมอบให้กับผู้นำอนุชนได้ เช่น เรากำลังมองหาการออกแบบเสื้อยืดสำหรับแคมป์ฤดูร้อนครั้งนี้ คุณสองคนช่วยหาสีที่ดีได้ไหม ช่วยออกแบบให้หน่อยได้ไหม ถึงแม้ว่าเสื้อยืดนั้นอาจจะไม่ตรงกับความต้องการความคาดหวังของคุณ แต่ก็ว่าไม่เป็นไร เพราะพวกเขาจะจำได้ว่าเราเป็นคนออกแบบเสื้อยืดนี้นะ เราเป็นคนเลือกสีนี้นะ และเราทำทุกอย่างกันเอง นี่คือวิธีที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่ง เพราะเราทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม และในที่สุดกับผลิตภัณฑ์ที่เราได้มา ทุกคนก็จะรู้สึกว่า ว้าว ฉันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของพระเจ้า
The Product we want are they say, wow, I'm a part of this product and I am a part of the kingdom of God and I'm the part who builded this hospital. So that
นี่คือส่วนแรกที่ผมพูดถึงสี่หัวข้อหลักเกี่ยวกับวิธีการที่เราจะทำให้ทีมของเรามีความแน่นแฟ้นใกล้ชิดกันและทำงานร่วมกันได้แข็งแกร่งมากขึ้น
So here, let's go.
ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สองกันแล้วนะครับ ในส่วนที่สองนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่แต่ละบุคคล
Well,
ถ้าเรามองไปที่แต่ละบุคคล เราจะเห็นว่าพระเจ้าได้มอบของขวัญและลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปให้กับแต่ละคน และนี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึง โดยเฉพาะในทีม เมื่อเรายอมรับว่าเราแต่ละคนแตกต่างกัน มันจะช่วยลดการทะเลาะกัน เพราะถ้าเราเข้าใจว่าเรามีความแตกต่าง มันจะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกว่า หัวข้อต่อไปของผมก็คือ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน และรู้ว่าเรามีความแตกต่างกัน ลองดูในพระคัมภีร์ที่เปาโลได้กล่าวไว้ว่า เขาบอกว่าคริสตจักรก็เหมือนกับร่างกาย มีทั้งมือ ทั้งเท้า ทั้งศีรษะ และทุกคนก็มีภารกิจของตัวเอง เช่นเดียวกับทีมลูกเสือคริสเตียนของเรา ผู้นำทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน และเราต้องยอมรับว่ามือสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีในแบบที่เท้าทำไม่ได้ และบางครั้งสมองก็สามารถทำได้ดีกว่าตา ถ้าเรายึดถือหลักนี้และให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องของลักษณะ
Each other in our characters, in our gifts, that will help us. So my next topic, my next
หัวข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงยังคงอยู่ในเกี่ยวกับหัวข้อนี้ก็คือการหาคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่เหมาะสม ในบางครั้งเราต้องต้องใช้สติปัญญาในการเลือก ถ้าคุณรู้จักคนในทีมของคุณดี โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้นำเป็นผู้บัญชาการ คุณจะรู้ว่าคนในทีมแต่ละคนมีความเก่งในด้านไหนบ้าง และเมื่อคุณรู้แล้ว คุณสามารถมอบหมายงานให้กับเขาในสิ่งที่เขาถนัดได้ ถ้าคุณมอบหมายงานให้กับคนที่ไม่เหมาะสมกับงานที่ไม่ตรงกับความสามารถของเขา เขาก็อาจจะไม่สนุกกับงานนั้น และบางทีเขาอาจจะไม่มีความสนใจหรือการทรงเรียกจากพระเจ้าในสิ่งนั้นๆได้
So please don't misunderstand me in this area, because
ผมไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดในเรื่องนี้นะครับ เพราะในอีกมุมหนึ่งเราในฐานะของลูกเสือคริสเตียน เราก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองในพื้นที่ที่เราอาจจะยังไม่เก่ง แต่เราต้องการท้าทายให้ผู้นำทุกคนเติบโตในด้านนั้นๆ ผมจะยกตัวอย่างจากเรื่องในพระคัมภีร์ที่โมเสสได้กล่าวว่า ขอโทษครับพระเจ้า ผมไม่สามารถที่จะพูดกับชนชาติอิสราเอลได้ พระเจ้าได้ยอมรับในช่วงแรกและบอกให้โมเสสให้อารอนเป็นคนพูดแทน แต่ต่อมาเราก็เห็นว่าโมเสสเติบโตขึ้นในด้านนี้ และในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้นำที่สามารถพูดกับชาวอิสราเอลได้เอง
Thing, and we also want Challenge people, challenge.
ในลักษณะเดียวกัน เราก็อยากท้าทายคนในทีม โดยเฉพาะผู้นำรุ่นใหม่ เพื่อให้พวกเขาเติบโต แต่เราก็ไม่อยากที่จะผลักดันใครไปในพื้นที่ที่เขาไม่ถนัด เพราะถ้าเราทำแบบนั้น คนในทีมอาจจะเสียความสนใจจากการเป็นลูกเสือคริสเตียนก็ได้
Yeah, um, how we handle.
ตอนนี้เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่ผสมผสานกันระหว่างการจัดการสิ่งต่างๆในทีม ข้อที่ เจ็ด ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเวลาของคุณในตำแหน่งผู้นำใกล้จะหมดแล้ว คุณรู้สึกว่าเป็นเวลาที่ดีที่จะมอบหมายงานให้กับคนที่อายุน้อยกว่า และทำในเวลาที่เหมาะสม และเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ผู้นำทีมเมื่อพวกเขารู้สึกว่าเออผมเห็นว่ากลุ่ม Expedition Ranger ของผมทำงานได้ดีแล้ว และจริงๆแล้วผมควรที่จะมอบงานงานนี้ให้เขา และอาจจะเริ่มสร้างทีมใหม่ๆด้วย ก็ควรทำให้ทันเวลา เตรียมตัวควรที่จะรับช่วงต่อและบอกพวกเขาว่า เฮ้ ผมอยากจะมอบหมายงานนี้ให้กับคุณ
Just sharing about I love reading.
ตัวอย่างที่ดีที่ผมจะยกขึ้นมาก็คือเรื่องราวของโมเสส ผมชอบเรื่องราวของโมเสสมาก เขารักดนตรีและได้ฝึกสอนโยชูวาเพื่อให้โยชูวาสามารถรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการนำประชาชนเข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญาที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ สำหรับบางครั้งพระเจ้าก็ใช้ผู้นำที่อาจจะอายุมากกว่าในการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมา แต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าต้องการใช้คนรุ่นใหม่ให้พาพระประสงค์ของพระองค์ไปข้างหน้า
Whatever God has prepared for them. So what I see from time to time, and this
สิ่งที่ผมเห็นเป็นประจำและทำให้ใจหายไปบ้าง ก็คือการที่บางคนยังยึดติดกับตำแหน่งของตัวเอง และไม่ยอมมอบหมายให้กับคนที่อายุน้อยกว่า เพราะกลัวว่าจะสูญเสียการควบคุม กลัวว่าจะเสียหน้า แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนไว้ เพราะคัมภีร์ได้บอกเราไว้ว่าให้เราเชื่อมั่นในคนรุ่นใหม่ เราควรมอบหมายให้พวกเขาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
the right time. And if you see Jesus, to be honest, Jesus gives his job.
ถ้าคุณดูตัวอย่างของพระเยซู คุณจะเห็นว่าพระองค์มอบหมายงานให้กับสาวก แม้ว่าสาวกจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม เมื่อเห็นเหตุการณ์จริง สาวกกลับวิ่งหนีและตกใจกลัว แต่ว่าพระเยซูยังคงรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้ว และมอบหมายงานนี้ให้กับพวกเขา เพื่อที่จะไปเผยแพร่ข่าวดีไปทั่วโลก ดังนั้นบางครั้งในฐานะที่เราเป็นผู้นำที่อาจจะมีอายุมากกว่า เราก็มีหน้าที่ในการเตรียมการบางอย่างแต่สุดท้ายแล้วเราต้องมอบหมายให้กับคนรุ่นใหม่ สิ่งถัดไปก็คือข้อที่แปด เราต้องมีเวลาในการฟื้นฟูในการพักผ่อน ดังนั้นคำแนะนำของผมคือสำหรับทุกๆ Outpost ควรวางแผนเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อปีเพื่อพักผ่อน และสำหรับผู้นำทีมทุกคนควรใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะเมื่อพระเยซูได้สร้างโลกในวันที่เจ็ดพระองค์กล่าวว่าวันนี้เราต้องการพักผ่อนดังนั้นเราก็ต้องการพักผ่อนบ้างเหมือนกัน บางครั้งหลังจากที่เราจัดค่ายฤดูร้อนที่ยอดเยี่ยม เราก็ต้องบอกทีมของเราว่า คุณรู้ไหมในสองสัปดาห์ข้างหน้า เราจะพักผ่อน เราจะผ่อนคลาย เราจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว กับงาน หรือกับสิ่งอื่นๆ เพื่อฟื้นฟูตัวเอง และเราจะกลับมาสร้างอาณาจักรของพระเจ้าของพระองค์อย่างเต็มกำลังอีกครั้งหนึ่ง
Keep it in balance. Don't
ผมหวังว่าคุณทุกคนจะเข้าใจผมนะครับ ดังนั้นให้รักษาสมดุล อย่าพูดว่าเราใช้เวลาครึ่งปีในการฟื้นฟู แล้วอีกครึ่งปีที่เหลือเราจะทำงานหนัก แต่ควรมีสมดุลที่ดีในเรื่องนี้นะครับ ข้อที่เก้า สิ่งที่ดีคือการที่คุณมีทีมสำรอง คำนี้ผมเอามาจากคริสตจักรของผม Heart of God ที่สิงคโปร์ ที่เราบอกว่าเราต้องการคนที่เมื่อใครรู้สึกว่าเขาอ่อนแอ หรือเขาต้องการฟื้นฟู เราก็สามารถเปลี่ยนเขาออกเหมือนกับเกมในฟุตบอล ที่จะมีคนอยู่ข้างสนามรอและพร้อมเสมอ เมื่อมีใครต้องการการสนับสนุน เราก็สามารถบอกได้เลยว่ามาลงเล่นเลย และทำงานให้เสร็จให้ได้และมันก็เป็นเรื่องที่ดีแม้แต่ผู้นำในทีมของคุณที่อาจจะไม่ได้มีหน้าที่ที่ตายตัว หรือไม่ได้มีคำอธิบายของงานที่ชัดเจน แต่เมื่อใดก็ตามที่ใครต้องการการฟื้นฟูสักสองสัปดาห์หรืออะไรประมาณนั้น เขาก็สามารถช่วยเหลือได้เสมอ เราไม่ควรที่จะบอกคนเมื่อมีคนสนใจที่จะเข้าร่วมลูกเสือว่า ขอโทษนะ ตอนนี้เราไม่ต้องการผู้นำแล้ว เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีคนที่ต้องการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือคริสเตียนของเรา เราควรที่จะเปิดและให้พวกเขาเข้ามาและเต็มตัวพวกเขา เพราะพวกเขาสามารถเป็นคนที่จะช่วยคุณในยามที่คุณต้องการได้
And now let me close with one thing. This is
ตอนนี้ขอปิดท้ายด้วยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ การให้เกียรติคนในทีมของคุณ นี่มันเยี่ยมมาก เพราะเราก็เห็นจากพระเจ้าว่าพระองค์ให้เกียรติคนอย่างไร แม้แต่พระเยซูยังรับใช้สาวกของพระองค์เอง เราสามารถให้เกียรติผู้นำของเราในวันนี้ เราสามารถให้เกียรติซึ่งกันและกันได้ในหลายทาง ตัวอย่างเช่น หากใครมีวันเกิด เราก็จะอาจจะมีการจัดฉลองงานเลี้ยงใหญ่ให้เขาหน่อย หรือถ้ามีเด็กคนไหนที่เขาเป็นการนำเฝ้าเดี่ยวครั้งแรกของเขา ให้เราเตรียมเค้กและฉลองที่เขาสามารถทำการนำเฝ้าเดี่ยวของเขาได้ หรือว่าถ้ามี Expedition Ranger คนไหนรับหน้าที่ในการนำทีม เราก็ควรที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิเศษ เราอาจจะมีการจัดงานเลี้ยงเพื่อเขาให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีการจัดงานพิเศษงานเลี้ยงเมื่อทุกครั้งที่มีโอกาส เราก็ควรที่จะให้เกียรติคนในทีมของเรา ผู้นำหรือผู้นำหมู่ของเรา หรือแม้กระทั่งกลุ่มเด็ก Expedition Ranger ตลอด อย่าลืมที่จะให้เกียรติผู้นำของคุณ เพราะเขากำลังแบกภาระที่หนักหน่วง และงานของเขาค่อนข้างมาก ดังนั้นเมื่อคุณมีโอกาสที่จะให้เกียรติเขา ผมแนะนำให้คุณทำเถอะ และมีโอกาสหลายๆ โอกาสที่เราสามารถทำได้ ผมหวังว่าแนวคิดและหลักการเหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ทีมที่สร้างขึ้นที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและเป็นหนึ่งเดียวกัน
We belong together. Belong together.
ตอนนี้ผมขอเชิญชวนให้คุณได้พูดคุยกันในกลุ่มเล็กๆ และทบทวนหลักการต่างๆเหล่านี้ และพูดคุยกันว่าคุณจะพัฒนาแนวคิดเหล่านี้ใน Outpost ของคุณได้อย่างไร และคุณจะสร้างนิสัยเหล่านี้จนกลายเป็นสิ่งที่ปกติในทีมได้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถให้เกียรติคนอื่น เมื่อพวกเขาทำในสิ่งที่ดีได้ และผมก็ยินดีที่จะเห็นว่าการทำงานของคุณเติบโตไปได้อย่างไร คุณในฐานะทีมจะทำงานร่วมกันและกลายเป็น Outpost ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณในเรื่องนี้ และหวังว่าจะพบคุณในวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Thank you for watching this video. We hope it helps you to build up a strong outpost. If you find our content valuable, please like and subscribe to our channel. Another way to support our work with Royal Rangers in Thailand and internationally is by donating. You'll find the link in the description down below. We appreciate your support and looking forward to seeing you in our future videos.